สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้ว ทริปนี้เรามาที่โรงแรม Intercon พัทยานะคะ วันนี้เราไม่ได้มาแค่ครอบครัวเดียว มีเพื่อนมาด้วยก็คือช่องน้ำเออน้ำใจนั่นเองนะคะ เราไปดูห้องพักกันเลย
ตอนนี้เรามาถึงห้องกันแล้วนะคะ ห้องของเราเลขที่อะไรไม่รู้ เสียบได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
มันไฟแวบยัง ไฟแวบสีแดงอ่ะสลับด้าน อ่ะอ่ะโอเคกดเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ มาดูห้องกันเลย เปิดไปพร้อมๆกันนะ
ห้องใหญ่มาก
ห้องใหญ่มากเลยเหรอะคะ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วก็จะมี
อ๋อห้องน้ำแล้วก็มีอ่างค่ะ
อ่าง
แล้วก็เป็นห้องน้ำ
เขาทำลายอ่างสวยมาก
อ๋อเป็นลายอ่างใช่ไหมคะอืมอ๋อ
ว้าวแล้วก็มี อ่างด้วย
มาตีฟองตรงนี้ก็ได้เลย
ใช่ค่ะเขามีฟองให้ด้วย
แล้วก็มีตู้สำหรับอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ กระเป๋าของเราก็มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปทางไหนต่อคะ ฝั่งนี้เป็นเตียงของเราค่ะ มีทีวีแล้วก็มีเตียง
เตียงแล้วตรงนี้มีอะไรนะ เป็นที่ทำกาแฟ
อ๋อ เป็นชุดทำกาแฟเหรอคะ เป็นตู้เย็นหรือเปล่าคะ
ข้างล่างมีตู้เย็น
ข้างล่างเป็นตู้เย็น อ๋อ ข้างบนเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อ่า ต่อไป ข้างนอกมีระเบียงอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ อ่า แล้วก็จะออกไปเป็นระเบียงข้างนอก
ตรงนี้มองเห็นสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
ว้าว อ๋อ มองเห็นสระว่ายน้ำเลยค่ะ
ว้าวสระว่ายน้ำใหญ่มาก
ตรงนี้มองเห็นสระว่ายน้ำเลย แล้วจะมีเป็นสระเด็กสระผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ใกล้ๆร่มน่าจะเป็นทะเลนะคะ
เหรอคะ อ๋อ ออกมานั่งเป่าพัดลมได้ อากาศสดชื่นสบายเลย เดี๋ยวมีกิจกรรมนะคะที่ห้องอาหารทำน้ำสมุนไพร เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ โอเค ไปกันเลย เริ่มต้นใส่มะนาวก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่อะไรต่อไป ใส่น้ำเชื่อมหนึ่งถ้วยนะคะ น้ำเชื่อมนี้เป็นน้ำเชื่อมที่ผสมกระชายไว้แล้วนะคะ น้ำกระชาย เพราะว่าวันนี้เราจะทำน้ำสมุนไพรกัน ใส่ลงไปเลยเต็มแก้วเลยค่ะ โอเค ต่อไปให้น้ำเอยบ้างหนึ่งถ้วย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อ่า ใส่เซเว่นอัพลงไป ไม่ชิมนะคะ <laughs> เติมน้ำแข็งเลยใช่ไหมคะ <laughs> ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วนะคะ แล้วก็เติมเซเว่นอัพอีกเล็กน้อย แล้วก็ตกแต่งด้วย เปลือกส้ม กระชาย แล้วก็ก้าน ให้สวยงามนะคะ แก้วนี้ใครจะชิมดีนะ <laughs> มีสองแก้วเลย ใคร ใครชิมดีเอ่ย อ้าว เต็มแก้วเลยนะคะคุณ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ <laughs> โอเค เรียบร้อยค่ะ กดไลค์หน่อยค่ะ A E I O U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  เจ๊เจ๊ไป A E I O U อ้าว ผ่านกันหมดเลยเหรอคะเนี่ย หนูไม่ผ่าน
ตอนที่อันเด็กหันไปดูเจ๊เอ้ยก็รีบวิ่งมา ไม่ได้ยินเสียงดำน้ำอยู่
อ๋อ เงียบที่สุดเลยใช่ไหมคะ เข้ารอบไป